ก็โอเคครับก็อยู่ผม TEENZING ครับผม อันนี้เราก็จะมาเอ่อบอกว่า ใส่หน้าดำ เราต้องซื้ออะไรบ้างนะผม ก็เป็นหน้าดำ Super Cub สำหรับใครที่ ร้อยสิบอยากแปลงใส่หน้าดำ Super Cub นะผมก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะผมว่าซื้ออะไรบ้าง ก็นะโอเคสำหรับทรงเชงนะผมอยากอยากเบานะก็หน้าโคตรเบา อยากเบาเลย ก็ที่ซื้อผมก็อ่ะทุกคนว่าที่ซื้อนะก็จะมีดุมครับผมดุมดุมเป็นดุม ดุมของ เอ่อ ของเฮียอะไรวะเออของดีม Super Cub นะผมเออนั่นแหละดีม Super Cub แล้วก็ ประกับเบรกนะครับผมของ Super Cub แต่ของผมเป็นเจาะไงเออเจาะมา นี่ เจาะ ดำนะผม ก็ซื้อนะก็ราคาอะไรก็หากันเอาเองแต่แนะนำเป็นดุมแท้เจาะดีกว่าครับ ถ้าอยากเบาๆนะดุมแท้เจาะ ก็ กระบอกโฟก อะไรมาถ่ายอะไรอ้วนนะมาถ่ายอะไรอ้วนมาถ่ายอะไร มาถ่ายอะไรอ้วน ก็ที่ซื้อก็ ดีนะ ดุม มายืนแอคอาร์มาดอก ไว้ไว้นี่ ก็เป็นมากับฝาเบรกนะผมก็นี่เจาะเอาผมเจาะไรเบลนะ เออแล้วก็บอกโฟกของดีมครับผมแต่น่าจะเป็นของเรียบร้อยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันปาดออกมาเลยเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ได้ลองบูทนะผมก็บูทตัวเดิมมานะผม ก็เจาะนะผมแล้วเรา ก็มาดูที่ชุดบนนะผม ซื้อมันก็ซื้อ นี่ครับประกับตรงนี้นะผมนี่ แต่อันนี้ซื้อมาผิดนะผมไปซื้อไปซื้อของเรียบร้อยมาก็ได้เจียผมได้เจียเยอะเลยแล้วซื้อมือเบรก นี่ตรงนี้ถอดปั๊มอะไรออกให้หมดเลย ตรงจุกนะผมใช้ได้ปกติ ก็ สายไม้สำหรับสายไม้ก็ของเดิมได้แล้วผมไม่ต้องซื้อใหม่ของเดิมได้นะครับผม ก็นี่แหละแค่นี้แหละครับผมก็ สำหรับราคาไม่ไม่รู้ว่ากี่บาทนะก็ลองซื้อหาซื้อดูครับผมก็น่าจะไม่แพงหรอก พันกว่าบาทสองพันประมาณนี้ผมแต่ผม เอาดุมย่อไปแลกมาไงเขาบวกชุดหน้ามาให้เออ ก็มันเป็นโลโลเป็นหนึ่งหนึ่งจุดสี่ โลหนึ่งจุดสี่นะผมก็ มันแบบ ยังไงอะไม่สวยเออนะว่าจะเป็นหนึ่งจุดสองครับผมแต่ยังไม่มีตังค์ ก็จะเปลี่ยนกระบอกโช้คด้วยเป็นกึ่งนะผมซื้อใหม่เลย กึ่ง นี่พวกนี้ ก็เบรกได้นะเบรกได้ปกติ ก็ซื้อก็ หาซื้อเอานะผม มาแปลงใส่เอา เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆคัน ก็จะเป็น Pebble เอ่อ Pebble สนไม้นะผมสระบุรี เฮลซิงห้าสามนะผม Pebble สนไม้ อาร์มก็เป็นอาร์มหนุ่ยนะอาร์มย่นหน่อย หางปลาถอดออกครับผมมันหลุด ดุมหลังมันดุมเจาะนะผมดุมหลังเจาะนี่ จะเป็นเบลลิ่งอ่ะเออเจาะ มองไม่ค่อยลื่น แล้วก็มีอะไรมาแค่นี้ ไปฟังเสียงเขา ห้าสามล่างเสียง ทางชานศรีสะเกษ เออครับตอนนี้ก็อยู่ที่กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมก็บ๊ายบาย